นะท่านบุญยอดเชิญฮะ
กับเรียนท่านประธานรัฐสภาครับ บุญยอด สุขถิ่นไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนที่ท่านประธานจะได้ลงมติเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคำถามของสมาชิกหลายคน มีคำถามที่ ว่าจะต้องขอให้มีการประกาศเนี่ยเลื่อนระยะเวลาไป ประโยชน์ทับซ้อน ท่านผู้อภิปรายท่านสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงเรื่องของการที่จะไปให้ศาลนะครับ ได้ทำการพิจารณาด้วย ก็มีการขอให้มีการเลื่อนระยะเวลาต่อไป ผมคิดว่าสภาแห่งนี้ต้องฟังประธานกรรมาธิการครับ ว่าประธานกรรมาธิการจะตอบอย่างไร จะให้เหตุผลอย่างไร ที่จะไม่เปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนอย่างไร ผมคิดว่าถ้าประธานกรรมาธิการได้ฟังและให้เห็นเข้าใจถึงเหตุผลต่างๆเนี่ยท่านอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ว่าให้ประกาศหลังจากที่ลงในราชกิจหลังจากที่มีผลใช้บังคับ1 ปีไปอย่างนั้นเป็นต้นครับขอฟังจากประธานครับ
ครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านสิริโชคครับเชิญฮะ
ท่านประธานรัฐสภาครับ <coughs> ผมสิริโชคโสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับกระผมต้องขออนุญาตทวงถามท่านประธาน เพราะเมื่อประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ผมได้ขอให้ท่านประธานได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องของ Facebook ของรัฐสภาไทยนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ผมได้ไปแถลงข่าวแล้วครับ ก็มีการลบรูป2รูปที่ผมได้นำเสนอท่านประธานรัฐสภาได้เห็นเมื่อประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็เพิ่มรูปขึ้นไปอีกรูปหนึ่งครับ คราวนี้หนักกว่าเดิมอีก กลายเป็นว่าเพจของรัฐสภาไทยเนี่ยกลายเป็นเพจส่วนตัวของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ไปแล้วครับ เพราะมีเจ้าหน้าที่ นะครับ โดยความยินยอมของท่านหรือไม่นี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ใช้โอกาสนี้ในการเฉลี่ยครับ ลงข้อความนะครับ ซึ่งทำให้สร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้นอีก บอกว่าประธานรัฐสภาได้ทำหน้าที่ตามข้อบังคับอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครอยู่เหนือข้อบังคับของรัฐสภา ซึ่งถือว่าเป็นกติกาที่สสทุกคนต้องยึดถือปฏิบัติ เป็นการตอกย้ำในสิ่งที่เรามีความขัดแย้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับ